ในช่วงต่อไปนะครับ ช่วงเวลา เก้านาฬิกาห้าสิบนาทีถึง สิบนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับ จะเป็นการบรรยายนะครับในหัวข้อเรื่อง บุหรี่ไฟฟ้านะครับ ภัยอันตรายทำลายเด็กไทยนะครับ โดยท่านศาสตราจารย์เกียรติคุณ แพทย์หญิงสุวรรณาเรืองกาญจนเศรษฐ์นะครับ ท่านเป็นศิษย์เก่าแพทย์ศิริราชรุ่นที่ แปดสิบสอง ครับ ขออนุญาตกล่าวนะครับถึงผลงานและก็การปฏิบัติงานของท่านในอดีตพอสังเขปนะครับ ท่านเคยดำรงตำแหน่งนะครับ รองคณบดีฝ่ายพัฒนาคุณภาพ และผู้อำนวยการศูนย์การแพทย์สิริกิติ์คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ ท่านเคยดำรงตำแหน่งรองประธานกรรมการบริหารมูลนิธิรามาธิบดี คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับ เคยดำรงตำแหน่งรองคณบดีฝ่ายสื่อสารองค์กร คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับ เคยดำรงตำแหน่งรองอธิการบดี มหาวิทยาลัยมหิดล และดูแลด้านทรัพยากรบุคคล และด้านกายภาพและสิ่งแวดล้อมนะครับ ท่านเคยดำรงตำแหน่งรองประธานกรรมการบริหารมูลนิธิมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ และปัจจุบันครับท่านดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและจัดการความรู้เพื่อการควบคุมยาสูบ คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับท่านศาสตราจารย์เกียรติคุณแพทย์หญิงสุวรรณาเรืองกาญจนเศรษฐ์นะครับศิษย์เก่าแพทย์ศิริราชรุ่น แปดสิบสอง นะครับ เรียนเชิญครับ
ค่ะกราบสวัสดีท่านอาจารย์ ที่เคารพทุกท่านเลยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆแล้วก็น้องๆศิริราช วันนี้ก็รู้สึก เป็นเกียรติและก็ภาคภูมิใจนะคะที่ได้กลับมาสถาบันแม่ที่สร้างให้สุวรรณาเป็นตัวตนจนถึงทุกวันนี้นะคะโดยเฉพาะยิ่งก็ต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์ป่วนนะคะที่ท่านให้ ความสนใจในเรื่องนี้นะคะซึ่งเป็นเรื่องที่สำหรับหมอเด็กความจริงสำหรับหมอทั่วไปเลยนะคะ มันน่าจะเป็นวิกฤตของประเทศนะคะ อเมริกาเรียกว่าวิกฤตนะคะแต่ว่า อังกฤษเรียกว่าเป็นหายนะของประเทศถ้าตัวเองมองเนี่ยมันหายนะจริงๆนะคะมันเลยวิกฤตมาแล้วค่ะนะคะเพราะนั้นก็ ตื่นเต้นที่จะได้มานำนำเรียนในเรื่องนี้นะคะ มันเปลี่ยนจากอันตะกี้หมอบอกพี่
ครับอันนี้อันนี้เปลี่ยนนี่ครับกดซ้าย
ค่ะ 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 ตะกี้บอกอันนึงนะคะ <laughs> นี่เปลี่ยนเป็นอีกอันนึง
เขาเปลี่ยนอันครับ
ค่ะ ค่ะก็ มันต้องมานี้
โทษครับ ส่วน pointer นี่ตรงตรงนี้
ได้ได้ค่ะ
โทษครับ
ให้พี่พอยมาทางนี้ก่อนใช่ไหมคะ
ครับครับตอนนี้ตอนเปลี่ยนสไลด์ครับ
พี่จะถอยหลัง
ส่วนส่วนตอน ตอนเอ่อ pointer เนี่ยตรงอันบนสุดครับ
มันไม่ไป
แต่จะถอยหลังใช่ไหมครับ
ค่ะ มันไม่ไปค่ะ
โทษนะครับ โทษนะ
กดอันไหนโอเคโอเคค่ะ ไม่ไปอีกแล้วจานเดียวเอ๊ะมือพี่เป็นอะไรหรือเปล่า
โทษครับ
ถอยหลังค่ะ
อันนี้ใช่ไหมครับ
อีกอันหนึ่งค่ะ ค่ะก็มารู้จักบุหรี่ไฟฟ้ากันนะคะเอ่อเขาบอกว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย ถ้าหากว่า Apple เป็นบุหรี่เป็นนวัตกรรมสำหรับคอมพิวเตอร์บุหรี่ไฟฟ้าเป็นนวัตกรรมของยาสูบเลยนะคะเปลี่ยนรูปโฉมทั้งหมดเลยนะคะ จุดไฟ ด้วยไฟฟ้าถึงเรียกว่าบุหรี่ไฟฟ้านะคะเพราะนั้นถ้าหากว่าเราไป สูบที่ตรงนี้ก็จะกระตุ้นเซ็นเซอร์นะคะให้แบตเตอรี่ลิเธียมเนี่ย ผลิตความร้อนสูงมากเลยนะคะที่ทำให้น้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าระเหยกลายเป็นไอนะคะแล้วก็เข้าสู่ปอดของผู้สูบนะคะเพราะนั้น มันเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเลยนะคะค่ะแล้วแตกต่างกับบุหรี่มวนอย่างไรนะคะ ค่ะ ค่ะต่างกันอยู่ห้าเรื่องนะคะเรื่องที่หนึ่งตะกี้ได้นำเรียนแล้วความร้อนถ้าบุหรี่ธรรมดาเราจุดด้วยไม้ขีดหรือไฟแช็กนะคะแต่อันนี้ความร้อนสูงค่ะ ต่อมานิโคตินในบุหรี่ไฟฟ้า เนื่องจากมันเอานิโคตินมาละลายน้ำยานะคะเพราะนั้นมันไม่ใช่ ใบยาสูบที่มา หั่นฝอยๆแล้วอัดมวนนะคะเป็นเป็นนิโคตินสังเคราะห์ซึ่งบริษัทอุตสาหกรรมเนี่ย คิดนวัตกรรมทำอย่างไรจะเอาชนะจุดอ่อนของบุหรี่มวนเดิมได้อันนั้นสูบแล้วจะไอระคายคอแต่อันนี้ไม่เลยค่ะเนียนนุ่มนะคะ ดูดซึมได้เร็ว นะคะดูดซึมได้เยอะภายในเจ็ดวินาทีเข้าเลือดไปสู่สมองเลยนะคะเพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราจะพูดกันเรื่องของนิโคตินนะคะเรื่องที่สามมันไม่เป็นควันที่บอกว่าไร้ควันเนี่ยแต่มันเป็นไอนะคะเป็น vapor เพราะนั้นเขาเลยเรียกว่า vape นะคะเพราะนั้นไอนี่มันก็จะละเอียดลึก เล็กกว่าควัน มันจึงเข้าได้เร็วแล้วก็ลึกกว่านะคะหลอดเลือดเอ่อเข้าสู่หลอดเลือดฝอยนะคะถ้าสมัยก่อนเนี่ยมันจะเข้าสู่หลอดเลือดใหญ่เข้าสู่บรองคัสแต่อันนี้เนี่ยลงลึกไปกว่านั้นได้เยอะเลยนะคะแล้วก็ต่างกันตรงไม่มีทาอันนี้เป็นอันเดียวที่อุตสาหกรรมเขาเอามา โปรโมทนะคะเพราะนั้นมันไม่ทำให้เกิดมะเร็งเพราะมันไม่มีทาแต่มันมีอีก เจ็ดพัน กว่าชนิดนะคะที่บริษัทบุหรี่ไม่พูดถึงนะคะในงานวิเคราะห์เนี่ยมัน มีสารพิษเช่นกันนะคะอันที่สี่ก็คือน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าบุหรี่มวนไม่มีน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้านะคะมันก็เป็นสิ่งแปลกปลอมอันหนึ่งซึ่งเข้าไปในร่างกายเราในบุหรี่มวนไม่มีนะคะเดี๋ยวเราจะพูดน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้านะคะซึ่ง ตะกี้เราบอกสร้างความร้อนสูงแต่เมื่อสูบเข้าไปในปอดไม่ร้อนนะคะ มันมี coolant ค่ะคุณสูบเอาน้ำยาแอร์ปรับเครื่องปรับอากาศเข้าไปด้วยนะคะจากความร้อนสูงเนี่ยไม่ร้อนเลยเมื่อเข้าสู่ร่างกายเพราะคุณได้ coolant เข้าไปอีกตัวหนึ่งด้วยนะคะสุดท้ายการตลาดเดี๋ยวเราจะพูดถึงนะคะบุหรี่มวนเนี่ยการตลาดธรรมดาแต่บุหรี่ไฟฟ้าเป็นการตลาดที่เรียกว่าการตลาดล่าเหยื่อนะคะมุ่งเป้าไปที่เด็ก เยาวชนแล้วก็ผู้หญิงนั้นหมอเด็กถึงได้กลัวตัวนี้แล้วก็พยายามที่จะรณรงค์ซึ่งวันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีนะคะได้มารณรงค์กับสถาบันที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วเดี๋ยวเราออกไปช่วยกันนะคะค่ะ ค่ะตะกี้พูดแล้วนิโคตินสังเคราะห์นะคะ นิโคตินมีฤทธิ์เสพติดสูงสุด เขาพยายามบอกว่าไม่เสพติดนะคะจะไม่เสพติดได้ยังไงถ้าไม่มีนิโคตินอ่ะไม่เสพติดแต่ในผลิตภัณฑ์ที่ออสเตรเลียเขาตรวจ ที่บอกว่าเป็นบุหรี่ไฟฟ้าไม่มีนิโคตินเอาไปตรวจมีนิโคตินทั้งสิ้นนะคะเพราะนั้นเขาเขาหลอกลวงค่ะว่าไม่มีนิโคตินมันเลยไม่เสพ ไม่เสพติดนะคะถ้าเราดูจะพบว่านิโคตินเนี่ย ฤทธิ์เสพติด สูงสุดนะคะเทียบกับเฮโรอีนเทียบกับสีเหลืองคือแอลกอฮอล์แอมเฟตามีนยาบ้ากัญชาทั้งหลายตัวนี้ สูงสุดในทุกอายุเลยนะคะเพราะนั้น ติดง่ายมากทำอย่างไรก็ได้ให้เด็กเข้าไปเสพครั้งแรกประกวดพ่นควันประกวดอะไรไม่ได้มาบอกในเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าแต่ครั้งหนึ่งที่คุณสูบเข้าไปคุณจะติดมันนะคะค่ะ โดยเขา ค่ะเมื่อ เจ็ดวินาทีที่บอกแล้วนะคะ จะไปสู่สู่สมอง สีฟ้าฟ้า คือ receptor ที่รับเอานิโคติน เมื่อไป fix ตัวนี้ก็จะหลั่งสารแห่งความสุขมีเยอะแยะเลยนะคะแต่ตัวที่สำคัญที่สุดคือโดปามีนทำให้เกิดความรู้สึกผ่อนคลายมีความสุขนะคะ ก็จะสูงขึ้นยิ่งสูบเยอะสีฟ้าก็จะยิ่งเยอะขึ้นมันเป็น dose response นะคะ ก็จะเกิดความสุข แต่เมื่อถูกทำลายโดปามีน drop ลง ความสุขหายไป ก็จะโหยหา นั่นคืออาการเสพติดนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็น dose response แล้วก็ threshold ด้วย เมื่อคุณสูบไปเยอะๆ receptor มันจะเพิ่มจำนวนขึ้น สูบเท่าเดิม ความสุขไม่เท่าเดิม ต้องสูบเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะคะ เพราะนั้นมันเป็นตัวที่มีฤทธิ์เสพติดสูงสุดอย่างที่บอก สูบง่าย ติดง่ายแต่เลิกยากนะคะ แล้วก็ด้วยเหตุที่เพิ่มปริมาณได้ ตอนนี้เนี่ย ดี ไอ วาย นะคะ do it by yourself เติมน้ำยา เติมนิโคตินน้ำยาได้สูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ เอ่อเมื่อสัก สาม ปีก่อนหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง puff เนี่ยเท่ากับจู ยี่สิบ เท่า แต่ตอนนี้ถึงร้อยเท่าแล้วนะคะ เด็กๆไปเติมเอง เติมอย่างอื่นด้วยนะคะ สี่คูณร้อยกัญชา เพราะนั้นเติมได้สารพัดนะคะ ข้อหนึ่งแล้วนะคะ เป็นสารเสพติด ข้อสอง นิโคติน มีฤทธิ์เป็นสารพิษ มีมีฤทธิ์ทำลายสุขภาพ เนื่องจากไปทำให้หลอดเลือดในร่างกายหดตัวทั้งทั้งหมดเลยนะคะ เพราะนั้นทุกระบบของร่างกายจะถูก affect แต่ vital เนี่ยก็จะคือที่สมองนะคะ ก็ตีบแตกตัน เด็กๆต้องบอกว่าตุยนะคะ ตีบแตกตันตุยบอกตายนี่เขาไม่อินนะเพราะต้องพอตุยเนี่ยโอเค พูดภาษาเดียวกันนะคะนะคะ ที่อื่นด้วยที่หัวใจที่ทุกระบบเลยนะคะ แต่ทีนี้ในเด็กในเด็กไม่ไม่ใช่ structure อย่างเดียวนะคะ ในเด็กจะ affect function ด้วยนะคะ ก็คือสมองของเด็กตั้งแต่ในท้องแม่จนถึงอายุ ยี่สิบห้า ปี มีเรื่องของ pruning มีเรื่องของ proliferation ทำให้เกิด อี เอฟ นะคะ effective executive function อยู่ตลอดเวลานะคะ เพราะนั้นนิโคตินก็จะไปทำให้สิ่งเหล่านี้ถูกทำลาย ไม่ว่าจะเป็นกระบวนการคิดวิเคราะห์ กระบวนการความจำเรื่อง intellectual เรื่องการควบคุมอารมณ์ เรื่องการสื่อสารถูกทำลายไปด้วย เพราะฉะนั้นในเด็กตีบแตกตันตุยบวกโง่ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญมากสำหรับหมอเด็กนะคะที่ที่เรากังวลกัน เพราะว่ามันทำลายสมองเด็กค่ะงานวิจัยพบว่าเด็กที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าถึงอายุ ยี่สิบห้า ปีเลยนะคะ มีประสิทธิภาพการทำงานของสมองต่ำกว่าเด็กที่ไม่สูบบุหรี่ไฟฟ้า สามถึงสี่ เท่า โดยเฉพาะยิ่งถ้าอายุต่ำกว่า สิบสี่ นะ ช่วงนั้นพัฒนาสูงสุดนะคะ แล้วก็มีเรื่องของการควบคุมอารมณ์ด้วยนะคะทำให้ มีภาวะซึมเศร้า นะคะอันนี้เป็นงานวิจัยของประเทศไทยนะคะสำรวจการตรวจสุขภาพของทั่วประเทศพบว่าเยาวชนไทยที่สูบบุหรี่ห้าสิบสาม บุหรี่ไฟฟ้านะคะ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ มีภาวะซึมเศร้านำไปสู่การฆ่าตัวตายได้นะคะค่ะ ทีนี้ต่อระบบอื่นนะคะปอดเนี่ยมีสองเอฟเฟกต์ค่ะทั้ง direct effect จากการสูดดมเข้าไป local กับ systemic นะคะต่อจากท่านอาจารย์ อัดนะคะทำให้การติดเชื้อเนื่องจากมันมีสาร interleukin นะคะก็ทำให้การอักเสบเยอะขึ้นกว่าปกตินะคะ ติดติดโควิดก็จะติดเยอะกว่าคนที่ไม่สูบติด ที บี ก็จะรุนแรงมากกว่าคนที่ไม่สูบบุหรี่ไฟฟ้านะคะทำให้ คนที่เป็นหอบหืดเนี่ย attack มากขึ้น สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็น ซี โอ พี ดี หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะทีนี้ local ที่สูดดมเข้าไปก็ไประคายเคืองหลอดลมนะคะเป็นสารก่อมะเร็งทำให้เกิด E-valley กับ popcorn lung นะคะ popcorn lung นี่คือในคนที่โรงงานทำ ป๊อปคอร์นนะคะเขาก็จะสูดดมเอาไอน้ำมันเข้าไปปอดเขาจะถูกทำลายขาวเป็นฝ้าคนที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยก็จะเป็น popcorn lung ด้วยนะคะส่วน E-valley นี่ ย่ออันนี้โควิดนะคะ E-valley นี่ ย่อมาจาก Electronic Cigarette Vaping Associated Product Lung Injury นะคะปอดอักเสบรุนแรงจาก เชื้อจากการสูบบุหรี่ไฟฟ้าไม่มีเชื้อนะคะเพราะเชื้อไม่ขึ้นอะไรเลยนะคะ แล้วก็ หายใจไม่ได้ on respirator ไปเลคเชอร์ที่โรงพยาบาลเด็กเขาบอกว่าใน สองถึงสาม ปีนี้เนี่ยโรงพยาบาลเด็กพบเด็กอายุน้อยเข้า admit ไอ ซี ยู เยอะเลยเพราะเชื้อไม่ขึ้นอะไรแล้วก็มีประวัติสูบบุหรี่ไฟฟ้าแต่ว่าเขาไม่ได้ proof นะคะการ proof ของมันคือการใส่กล้องเอา bronchial alveolar lavage เนี่ยไปย้อมจะพบ macrophage ที่มันกินไขมันในปกติมันไม่มีไขมันแต่ว่าในน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้านั้นมันเป็นไขมันที่ละลายนิโคตินนะคะก็จะพบ lipid laden macrophage ตัวนี้ก็จะเป็นตัวช่วยพิสูจเพราะนั้นเลยพิสูจน์ทราบยากหน่อยหนึ่งนะคะแต่ของที่รามารายงานไปเมื่อ พฤศจิกาหกห้า เขาฝ่ายตรงข้ามนะคะฝ่าย ไร้ควันเนี่ยโอ้ยมีเคสเดียวก็มา report นะคะมีแม้แต่เคสเดียวเราก็ไม่อยากให้มีเพราะว่ามันเป็นเพียงยอดภูเขาน้ำแข็งเราเจอหนึ่งเคสไอ้ข้างล่างเนี่ยมันเยอะแยะเลยเพราะเราวินิจฉัยยากนะคะเพราะนั้น E-valley เนี่ยคนที่เป็นเขาบอกว่าแค่กินข้าวยังเหนื่อยเลย คนที่เป็นนักเต้นนะคะเป็นแดนเซอร์ตอนนี้ dance ไม่ออกเลยค่ะแค่กินข้าวยังเหนื่อยเลยจะทำอะไรได้นะคะค่ะ ที่ที่หัวใจนะคะ หัวใจก็เส้นเลือด หัวใจตีบนะคะ แล้วก็พบว่ามี เอ เอฟ ด้วยมีหัวใจเต้นผิดจังหวะ นั้นน่าจะเป็นสาเหตุการตายของ อายุน้อยอยู่ๆก็พบ drop dead มี heart attack นะคะ เคยมีเคสหนึ่ง เขาบอกว่าเป็นอะไรก็ไม่รู้ไม่ไอไม่อะไรเลยอยู่ๆก็เป็นอย่างนี้ ถามเขาว่าสูบบุหรี่ไฟฟ้าไหมเขาถามอ้าวทำไมคุณหมอรู้อ้าวถ้ามันไม่เจออันอื่นเนี่ยตัวนี้แล้วคุณอายุน้อยด้วย ถ้าคุณสูบบุหรี่ไฟฟ้านี่มันเป็น most common นะคะค่ะ มันไปทำให้ endocrine เปลี่ยนด้วยนะคะ ฮอร์โมนทั้งหลายเปลี่ยนทำให้กลีเซอรอลไอ้คอร์ติซอลอินซูลินผิดปกตินะคะทำให้ไตรกลีเซอไรด์กับ แอล ดี แอล สูงขึ้นนะคะ เกิด metabolic syndrome สองจุดเจ็ด เท่าของผู้ที่ไม่สูบบุหรี่ ทีนี้ ที่กลัวเด็กๆบอกเบาหวานไม่กลัว มะเร็งไม่กลัว กลัวเซ็กเสื่อมนะคะ เสื่อมไหมคะนะคะเทสโทสเตอโรนลดลงนะคะ ตกเครื่องหมายลดลง พบเซ็กเสื่อม erectile dysfunction สองจุดสองสี่ เท่าของคนที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าเทียบกับคนไม่สูบนะคะ แล้วก็ในงานวิจัยในในสัตว์ทดลองเนี่ยเราพบว่า ขนาด testis ของหนูเนี่ยเล็กลง แล้วก็งานวิจัยที่เดนมาร์กในคนที่สูบบุหรี่ สองพัน คน มีสเปิร์มเขาน้อยกว่าคนที่ไม่สูบบุหรี่ไฟฟ้านะคะ ต่อเลยค่ะ สงสัยให้ช่วยกดดีกว่านะคะ ทางด้านซ้ายเนี่ยคือมะเร็งที่เกิดจากบุหรี่มวนนะคะ พบทุกระบบของร่างกายเลยนะคะ ใช้เวลา สามสิบถึงห้าสิบ ปีเริ่มมีเคสที่เป็นมะเร็ง แต่ของบุหรี่ไฟฟ้าเพิ่งเข้ามาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยเริ่มมี report ว่าทำให้เกิดมะเร็ง สองจุดสอง เท่าเทียบกับคนที่ไม่สูบบุหรี่ไฟฟ้านะคะ นั้น incubation period มันสั้นกว่า มันเกิดเอฟเฟกต์ได้เร็วกว่านะคะค่ะ ต่อเลยค่ะ ข้อสามแล้วนะคะ ข้อหนึ่งนิโคตินเสพติด ข้อสองนิโคตินทำให้หลอดเลือดหดตัวอันตรายต่อสุขภาพ ข้อสามน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้า นี่ก็เป็นนวัตกรรมนะคะ เด็กๆชอบมากเลย มีรสมีกลิ่นให้เลือก หนึ่งหมื่นหกพัน ชนิดเมื่อสองปีก่อนนะคะ ตอนนี้มันคงจะเพิ่มขึ้นไปแล้วล่ะค่ะ พบว่าเด็กอเมริกันเนี่ยเขาบอกว่าบางทีเขาไม่ได้เลือกเพราะมันเป็นนิโคตินมันไม่เป็นบุหรี่ไฟฟ้า แต่มันหอมมันมันมีกลิ่น ให้เลือกนะคะ วันนี้เด็กผู้หญิงใช้กลิ่นลาเวนเดอร์พรุ่งนี้ใช้อีกกลิ่นหนึ่งมันกลายเป็นแฟชั่นนะคะ หอมแทนน้ำหอม แล้วก็เด็กผู้หญิงรู้สึก liberal เออฉันทัดเทียมผู้ชายนะ เธอก่อนหน้านี้สูบบุหรี่เนี่ยมันเหม็น แต่ตอนนี้บุหรี่ไฟฟ้าฉันรู้สึกอิสระเสรีภาพเท่าเทียมกับผู้ชายนะคะเพราะนั้นก็ใช้ จี้จุดที่เด็กผู้หญิงกับเด็กๆที่มีจิตวิทยาชอบลองของเพื่อนลองฉันไม่ลองไม่ได้และ must have ฉันจะไม่เท่ฉันปฏิเสธเพื่อนไม่ได้ถ้าปฏิเสธแล้วก็จะเข้าเพื่อนไม่ได้เพราะนั้นเขาใช้จิตวิทยาเด็กในการทำการตลาดที่บอกว่าล่าเหยื่อตะกี้นะคะค่ะ ฮาร์วาร์ดเขาเอาน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าไปวิจัยก็พบว่ามันเป็นสารก่อการระคายเคืองสารก่อมะเร็งนะคะไปเร็วเลยก็ได้ค่ะต่อเลยค่ะ ในไอบุหรี่มีอะไรนะคะอย่างที่บอกมี เจ็ดพัน กว่าชนิดที่นำมานี่ก็มีนิโคตินแน่นอนต้องมีนะคะเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังว่าอุตสาหกรรมบุหรี่บอกว่าไม่มีไม่มีควันไม่มีไอเพราะนั้นสูบในบ้านได้นะคะเดี๋ยวมาดูว่าจริงไหมมันมีนิโคตินมันมีสารที่เกิดจากการเผาไหม้ โลหะหนักเกิดขึ้นนะคะเขาเจาะเลือดในคนที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าจะมี silver copper เซเลเนียมวานาเดียมสูงกว่าคนสูบบุหรี่มวนค่ะต่อเลยค่ะ อันนี้ พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะอันนี้ก็เป็นกลยุทธ์หนึ่งนะคะประกวด Cloud Contest เด็กๆชอบประกวดมาประกวดว่าใครจะพ่นควันไอนะคะออกมาเป็นรูปดอกไม้เป็นรูปมังกรนะคะบางทีเป็นมังกรเลยอะพ่นได้เก่งมาก เด็กเขาจะไปประกวดเขาไม่ได้รู้ว่าในนั้นอ่ะมันมีนิโคตินครั้งหนึ่งที่คนสูบประกวด คุณจะต้องมีครั้งที่สองครั้งที่สามแล้วนะคะอันนี้ก็เป็นเทคนิค ทั้งรีวิวทั้งประกวดทั้งลดแลกแจกแถมนะคะ พี เอ็ม สองจุดห้า ก่อนจัดงานอยู่ที่ สองถึงสาม ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะคะพอจัดงานพุ่งขึ้นเลยนะคะแล้วก็จะอยู่ค้างอยู่ในห้อง สามสิบหก ชั่วโมง แปดร้อยสิบเก้า ไมโครกรัมนะคะเพิ่มขึ้น หกร้อย เท่าค่ะต่อเลยค่ะ ยืนยันด้วยงานวิจัยของ ซี ดี ซี นะคะเอาคนที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าสามคนไปนั่งกับคนที่ไม่สูบหกคนให้อยู่ในห้องปิดสองชั่วโมงนี่ไม่รู้ว่าผ่านเอติกได้ไงนะคะสมัยก่อนอาจจะบอกว่ามันยังปลอดภัยค่ะเขาจะพิสูจน์ว่ามันไม่ปลอดภัยนะคะ หลังจากนั้นเอาคนที่ไม่สูบบุหรี่ที่นั่งอยู่ในห้องมาเจาะเลือดกับตรวจปัสสาวะหาโคตินินสูงขึ้นเป็นร้อยเท่าร้อยแปดสิบเท่าของก่อนก่อนเข้ามาในห้องนี้นะคะนั้นอันนี้คือบุหรี่มือสองคือเด็กคนเสื้อเขียวได้ควันได้ไอของบุหรี่ไฟฟ้าโดยที่ตัวเองไม่ได้สูบเองนะคะส่วน third hand เนี่ยก็คือเอา กระดาษกรองไปแปะแปะแล้วไปตรวจพบนิโคตินสูงขึ้นก่อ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 นสูบสิบเท่าก่อนที่จะเข้ามาในห้องนี้สิบเท่านะคะเพราะนั้นนี้ก็คือ third hand ซึ่งหมอเด็กจะ concern อีกเช่นกันนะคะเพราะว่ามันตก อยู่ในเฟอร์นิเจอร์พรมห้องนอนเก้าอี้เสื้อผ้าหน้าผมของพ่อแม่ที่สูบข้างนอกบ้านเข้ามาในบ้านเอาปลอดภัยไม่เลยค่ะมันยังอยู่นะคะนั้นอันนี้ก็คือพบว่า ในคนที่เสียชีวิตสอง สองล้านคนเนี่ยนะคะเป็นเป็นเด็ก หกหมื่นห้าพัน คน เด็กที่ไม่ได้สูบบุหรี่อะไรเลยนะคะแต่ว่าพ่อแม่เขาสูบบุหรี่ในบ้านในประเทศไทยเราเนี่ย ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของคนที่สูบบุหรี่สูบบุหรี่ในบ้านเพราะฉะนั้นลูกกับคนใกล้ชิดของเขาอันตรายด้วยนะคะต่อเลยค่ะ งานวิจัยเรื่องโครงการบ้านปลอดภัยนะคะเด็กอายุห้าปีหกเดือนถึงห้าปีเนี่ยมา admit คนที่บ้านสูบบุหรี่ไฟฟ้าจะ admit ฉุกเฉิน attack ไอ asthmatic attack นะคะสูงกว่าบ้านที่ไม่มี หกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และต้อง admit สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นค่าใช้จ่ายครั้งละ สองหมื่น บาทถ้าคูณจำนวนเด็กที่สัมผัสบุหรี่ก็ เจ็ดหมื่นเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านบาทนะคะอันนี้เมื่อ สามสี่ ปีก่อนค่ะต่อเลยค่ะ ค่ะ ข้อห้าแล้วนะคะเขาบอกว่ามันเอามาใช้เลิกบุหรี่มวนนะคะ ก็ขอสรุปเลยแล้วกันนะคะมันมีงานวิจัยเยอะแต่องค์การระดับโลกนะคะ ดับเบิลยู เอช โอ อี ยู นะคะ ยู เอส อาจารย์ประกิตบอกว่าไม่ต้องเชื่อผมประกิตตัวเล็กเนี่ยเชื่อ ดับเบิลยู เอช โอ เขาไม่เขาเขาใหญ่กว่าเราเยอะแล้วเขาก็เป็นองค์กรกลางเขารวบรวมมาเยอะนะคะไม่มีหลักฐานยืนยันว่าบุหรี่ไฟฟ้าช่วยเลิกบุหรี่มวน ได้ถาวรนะคะอาจจะเลิกได้ชั่วคราวแล้วก็มาติดบุหรี่ไฟฟ้าแทนนั่นคือ ถ้าจะเลิกสมาคมของอาจารย์อัดนะคะ โรคปอดแห่งโลกเนี่ยนะคะเขาบอกว่า quit don't switch นะคะจะเลิกหักดิบเลิกเลยอย่าสวิตช์จากบุหรี่ มวนมาเป็นบุหรี่ไฟฟ้าเพราะว่าคุณจะมาติดบุหรี่ไฟฟ้าแทนเพราะว่าคุณก็ยังติดนิโคตินอยู่ดีและบางทีเยอะกว่าเดิมด้วยบางคนดูโอใช่ไหมคะควงคู่เลยนะคะก็ติดมากขึ้นค่ะ ต่อเลยค่ะนะคะนอกจาก ในเด็กเนี่ยสมองของเขากำลังพัฒนานะคะเพราะนั้นจะไปกระตุ้น brain reward center เด็กจะติดบุหรี่ง่ายกว่าผู้ใหญ่แล้วก็จะไปกระตุ้นให้สมอง พร้อมเหมือนเตรียมอนุบาลนะคะไปเตรียมสมองให้พร้อมที่จะรับสารเสพติดตัวอื่นนะคะค่ะก็สูงขึ้นห้าเท่าคงไปเร็วแล้วนะคะนี่ค่ะก็เป็น งานวิจัยที่ยืนยันว่าหลังจากสูบบุหรี่ไฟฟ้าต่อไปเนี่ยทั้งกัญชาเฮโรอีนเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ก็จะเพิ่มขึ้นมากกว่าคนที่ไม่สูบบุหรี่ไฟฟ้าต่อเลยค่ะ ค่ะนะอเมริกาเนี่ยเขาบริษัทนี้ค่ะจูสที่ขายดีที่สุดเนี่ยถูกร้องถูกฟ้องทั่วประเทศเลยนะคะจากพ่อแม่ผู้ปกครองเพราะว่าเขาไม่ไหวแล้วอ่ะเขาไม่รู้จะดูแลลูกเขายังไงลูกเขาไปเชื่อโฆษณาเชิญเชื่อเชื่อว่ามันปลอดภัยกว่าบุหรี่เชื่อแล้วจริงๆอเมริกาห้ามสูบในเด็กอายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีนะคะจริงๆต้อง ยี่สิบห้า นะตะกี้เราตัวเลข ยี่สิบห้า คือ magic number ต้องต้อง คุณต้องไม่ขายอ่ะแล้วมันมันระบาดในเด็กอ่ะนะคะเพราะว่าคุณทำการตลาดมุ่งเป้าดูสิเป็นขวดนมเป็นตุ๊กตุนตุ๊กตาไม่ขายในเด็กแล้วทำผลิตภัณฑ์เหล่านี้ออกมาทำไมอันนี้คือที่เราเรียกว่ามุ่งการตลาดหน้าเหยื่อนะคะเดี๋ยวไปเร็วแล้วค่ะต่อเลยค่ะนี่จากเจนหนึ่งมาเป็นเจนห้าเจนห้าเป็นตุ๊กตุนตุ๊กตาแล้วค่ะนะไม่ล่าเด็กแล้วจะล่าใครค่ะต่อเลยค่ะค่ะนะคะสรุปก็คือ มัน อย่างน้อยมันเท่ากับบุหรี่มวนน่ะแต่ในมันมีแต่มันมีอย่างอื่นมีความร้อนมีน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าแล้วก็ การตลาดล่าเหยื่อเพราะนั้นในความเห็นของกลุ่มที่รณรงค์เรื่องบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเรื่องสุขภาพมันอันตรายกว่าแน่นอนนะคะค่ะโทษทีไม่ได้เอานาฬิกามา หมดเวลาแล้วเหรอคะอาจารย์ ค่ะเพราะฉะนั้น ก็เราไม่พูดว่ามันผิดกฎหมายนะคะ ยังมีเรื่องสถิติอีกเยอะขอสไลด์สุดท้ายเลยแล้วกันนะคะนะคะ ฝากสไลด์ไว้ในอ้อมใจของพี่ๆนะคะ เยอะเลยค่ะวันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีนะคะที่ได้มากับสู่สถาบัน ที่สร้างสุวรรณาขึ้นมานะคะก็ขอเชิญชวนเรื่องนี้มันเป็นหายนะของประเทศแล้วขณะนี้เนี่ยนักการเมือง กำลังคิดจะยกเลิกกฎหมายห้ามนำเข้าบุหรี่ไฟฟ้าเอาขึ้นมาเลยกัญชาคุณยังห้ามไม่ได้เลยคุณจะมาห้ามบุหรี่ไฟฟ้าเนาะ ประสบการณ์บอกเราว่าคุณห้ามไม่ได้และต่างประเทศก็ห้ามไม่ได้อเมริกาอังกฤษเก่งกว่าประเทศไทยตั้งเยอะยังระบาดเลยแล้วประเทศไทยจะทำยังไงเพราะนั้นขอให้คงมาตรการการห้ามนำบุหรี่ไฟฟ้าแล้วเรามาช่วยกัน จี้อย่างอื่นดีกว่านะคะในด้านของความรู้ ขอเชิญชวนนะคะพี่ๆเพื่อนพ้องน้องพี่ชาวศิริราชร่วมกันปกป้องเด็กและเยาวชนจากบุหรี่ไฟฟ้าค่ะค่ะช่วยกันนะคะขอบพระคุณทุกท่านเลยค่ะ
ขอบพระคุณมากเลยครับท่านอาจารย์ครับ